สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มุมความสุขจูนนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมมุม diy กันค่ะ เราจะไม่ทิ้งของที่เหลือใช้นะคะ เราจะเอาของเหลือใช้มาปลูกต้นไม้กันค่ะ วันนี้เราเอามาปลูกเขาฤาษีนะคะ จากคลิปก่อนๆหน้านี้เราเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะคะ วันนี้มาอัปเดตกันเลยค่ะ ว่าเขาสวยงามขนาดไหนนะคะ ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เขาฤาษีนะคะ เราปลูกไว้กับพัดฝาพัดลมนะคะ ฝาพัดลมเก่าๆ ซึ่งเราทำคลิปการปลูกไว้ให้ดูแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากชมนะคะ ลองกลับไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนดอกไม้สวยๆข้างบนนั้น เราก็เอาขวดพลาสติกนะคะ มาตัดเป็นรูปดอกไม้นะคะ แล้วเราก็เอามาประดับไว้บนฝาครอบพัดลมเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็พ่นสีทำเป็นดอกไม้กิ๊บเก๋เป็นแมงกะพรุนนะคะ ตัวแมงกะพรุนก็คือเขาฤาษีนะคะ แล้วตัวหัวแมงกะพรุนก็จะเป็นฝาพัดลมค่ะ แล้วก็ขวดพลาสติกพ่นสีนะคะ นี่ค่ะแมงกะพรุนในจินตนาการของเรานะคะ เอาต้นไม้มาปลูกให้เขาสวยงาม สุดเก๋ไปอีกแบบเลยค่ะ แต่งสวนน่ารักน่ารัก สุขสุขในแบบของเราไปเลยค่ะ มุมความสุข diy นะคะ วันนี้เรามาโชว์ฟาร์มน่ารัก ฟาร์ม กระจุมกระจิ๋มของต้นไม้เขาฤาษีกันนะคะ และเขาฤาษีที่เราปลูกไว้ในตะกร้าขนมจีนเพื่อนๆคงจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มยาวมากแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นเขาฤาษีเขากำลังงามยาวลงมา หางเขายาวลงมามากเลยค่ะ นี่ค่ะตะกร้าขนมจีนก็มีประโยชน์นะคะ อย่าทิ้งนะคะเพื่อนๆ เราเอามาปลูกต้นไม้นะคะ สร้างความชุ่มชื้นให้กับบ้านของเรานะคะ ให้ความสดชื่นค่ะ และก็ยังช่วยฟอกอากาศและก็กันฝุ่นนะคะ ในตัวของเขาฤาษีนะคะ เขาฤาษีจะป้องกันฝุ่นได้ดี ถ้าเราเอาเขาฤาษีห้อยไว้ตรงหน้าต่างห้องนอนหรือหน้าต่างบ้านนะคะ ก็จะสวยเก๋ไปอีกแบบเลยค่ะเพื่อนๆ และนี่ค่ะเราก็เอาไว้ใต้ต้นมะม่วงนะคะ อีกหนึ่งตะกร้านะคะ หนึ่งตะกร้าอันนี้คือตะกร้าผลไม้เก่าๆ ที่เขามาไหว้สวัสดีปีใหม่ทานเสร็จแล้ว แล้วก็ตะกร้ามาปลูก ต้นไม้นะคะ มาปลูกเดฟ แล้วก็เขาฤาษีห้อยข้างล่างนะคะ นี่เลยค่ะ มุมความสุขของเราเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็เอาของเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะชอบนะคะ มุม diy ของมุมความสุขค่ะ เราทำของที่ไร้คุณค่าให้มีค่านะคะ สร้างคุณค่าให้กับสิ่งที่ไร้ค่า เราก็สุขแล้วค่ะ สุขในแบบของเรานะคะ ค่ะเพื่อนๆคะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ